สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้นะ ก็มืดแล้ว <laughs> ดูดิ วันนี้เรามาเจอกันมืดนิดนึงนะครับ เจอกันมืดนิดนึง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรืออีกหนึ่งรุ่นนะ ที่บอกเลยว่าเป็นเรือประหยัด นะครับ แล้วก็มีกำลังเครื่องที่แรงพอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเรือสี่จังหวะที่น่าใช้นะ เป็นเรือสามที่นั่งที่น่าใช้มากเลยนะครับ ก็คือความแรงพอใช้ได้ แถมมากับความประหยัด นะ แล้วก็เครื่องยนต์ที่แรงถึง 1,500 ซีซีครับลำนี้นะรุ่นนี้นะครับ เป็นเรือมาจากค่าย SEADOO นี่เลยนี่ครับ ใครรู้จักบ้าง วันนี้มันคือรุ่นอะไร เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน สวยไหม เดี๋ยวมาไลฟ์กันดึกนิดนึงนะครับ เป็นไง สวยไหม นี่วันนี้นะ เรามากับโปรโมชั่นแถมเทรลเลอร์ใหม่ นี่ครับ เทรลเลอร์ของผมนะ บอกเลย เดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟัง เทรลเลอร์ของผมนะ สเปคนี้นะครับ เป็นสเปคใหม่ล่าสุดของทางร้านเรานะครับ มีแค่ร้านเราเจ้าเดียวที่ทำเทรลเลอร์สเปคนี้นะ กล้าพูดเลยนะครับ สเปคนี้นะ แล้วก็ขายในราคาเท่านี้นะครับอ่ะเรามาดูเรือก่อนนะ วันนี้นะผมจัดโปรนะครับ ซื้อเรือนะครับ ซื้อลำนี้นะ แถมเทรลเลอร์ตัวนี้ นี่ เทรลเลอร์ใหม่นะจ๊ะ แถมเทรลเลอร์ตัวนี้เลยนะครับ เจ้านี่คือ SEADOO นะครับ GTS 155 ครับ SEADOO GTS 155 ครับ เป็นไง สวยไหม ดูฮาหรูฮาหลาไฮโซ ดูหรูฮาหลาไฮโซ เป็นไง ดูทรงมันซะก่อน ดูหน้าตามันซะก่อน บอกเลยว่าฟังราคาแล้วจะต้องกรี๊ด แถมมากับโปรโมชั่นอีกมากมายและของแถมต่างๆนะ ให้รู้กันไปเลย ว่าที่นี่ใจถึงแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ร้านโปรเจกต์เลสซิ่ง นะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีเรือไทยก็มีนะ ก็คือเรือศูนย์บ้านเราก็มีครับ รวมถึงเรือใหม่นะ เรือใหม่ผมก็มีครับ เรือใหม่ป้ายแดงผมก็ขายนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็นเรือยี่ห้อ SEADOO นะ รุ่น GTX 155 นะครับ 155 นะครับ 1,500 cc 155 แรงม้า เป็นไง 1,500 นะ เครื่อง 1,500 นะครับ ความเร็วที่ทำได้นะ 85 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าความเร็วแค่นี้พอไหมพอแล้วสำหรับเรือไซส์นี้นะ สามารถนั่งได้ 3 คนเลยนะ จริงๆแล้วมันเป็นเรือ 2 ที่นั่ง แต่ด้วยเบาะที่มันยาวนะครับ สามารถนั่งได้ 3 คนเลยทีเดียวนะ เห็นไหมเบาะก็ยังมีตอนที่ 1 แล้วก็ตอนที่ 2 นะ แต่ตอนที่ 2 นี่มันยาว ก็สามารถนั่งได้ 3 คนเลยทีเดียวนะครับ พ่อแม่ลูกนั่งได้เลยนะลำนี้นะครับ เดิมๆมีของเดิมมันเก็บสีมานิดหน่อยลำนี้นะ มีเก็บสีมาตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยเนียน เดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะ ใครอยากได้ นะเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวอาจจะเก็บตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวเก็บสีให้เก็บสีให้นิดๆหน่อยๆมันจะมีรอยนะแต่ตอนนี้มันมืดแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยผมจะพยายามไม่เห็นนะเห็นไหมมีรอยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับมีรอยนะครับตรงนี้นะเนี่ยนะ มีรอยนะครับใครรับได้นะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้ให้หรือจะให้ wrap สติ๊กเกอร์เป็นลายอะไรก็ได้นะ ลายสารพัดสัตว์บกอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผม wrap ให้นะถ้าใครอยากได้แบบ wrap สติ๊กเกอร์นะเห็นไหมพอสะท้อนแสงเห็นไหมมีรอยเนี่ยมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับตามการใช้งาน เรือรุ่นนี้นะครับมันมีGTS เนี่ยมันมี2ตัวนะมี GTS กับ GTI แตกต่างกันยังไง GTI อันนี้เป็นความรู้เลยเพื่อนๆควรจะรู้ไว้นะครับ GTS จะเป็นตัวที่ไม่มีเกียร์ถอยเห็นไหมมันจะโล่งๆนะไม่มีเกียร์ถอยนะครับ ถ้าเป็นตัว GTI ปุ๊บมันจะมีเกียร์ถอยซึ่งเป็นเกียร์ถอยไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ถอยไฟฟ้านะ แต่ลำนี้เป็นตัว GTS นะครับไม่มีเกียร์ถอยนะไม่มีเกียร์ถอยครับวันนี้เราก็มามืดนิดนึงนะพอดีผมเพิ่งกลับมานะครับไม่ทัน แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็น ก็เลยต้องรีบไลค์กันหน่อยนะครับลำนี้นะสุดยอดเลยเดิมๆเรือเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมนะมีทำการ ลำนี้นะผมจะแถมอะไรให้บ้าง ทุกลำนะครับเป็นเรือสี่จังหวะทุกลำทางร้านเรานะครับที่เรือที่ออกจากทางร้านนะหนึ่งถ่ายน้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนให้นะครับนี่เพราะฉะนั้นซื้อเรือจากทางร้านเรา ปลอดภัยแน่นอนว่าออกไปจะไม่หัวเทียนบอดนะครับ พอเปลี่ยนหัวเทียนหนึ่งชุด นะครับน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะครับลำนี้นะ เดี๋ยวผมจะเช็คอย่างอื่นให้ด้วยลำนี้มีเสียงลูกปืนเผานิดหนึ่งนะครับลูกปืนเผาใบพัดลูกปืนใบพัด เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกปืนใบพัดพร้อมซีลนะซีลกันน้ำลูกเพลาใบพัดเนี่ยนะชุดหนึ่งเนี่ยมูลค่า 7,000 บาทผมเปลี่ยนให้ฟรีๆเลย เปลี่ยนให้เลยนะครับเพราะว่าลูกปืนเนี่ยมันมีเสียงนิดๆแต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เวลาขายของแล้วเนี่ย ถ้ามันมีเสียงนิดๆเนี่ย รู้สึกว่าถ้าใช้อีกไม่นานมันจะมีเสียงดังขึ้นแล้วเดี๋ยวคนที่ซื้อไปจะไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเลยเสร็จปุ๊บก็ นะครับเราก็จะทำการเช็คระบบให้นะ ทุกอย่างลองน้ำให้เสร็จนะครับวันที่มา คนซื้อมาดูเรือนะลองเรือลองให้พอใจนะครับเรือไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะเรือไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับเรือไม่ดีไม่ต้องเอาไปเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะซื้อเรือจากทางร้านเรานะครับมีบริการหลังการขายนะ ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนไม่เคยทิ้งลูกค้า แม้แต่ลำเดียวไม่เคยเลยโอ้โหตอนนี้มืดแล้วนะเนี่ย โอ้ยมืดเร็วจังอ่ะเดี๋ยวมาดูจบเรื่องเรือเดี๋ยวนี้เรามาดูเทรลเลอร์ที่เราจะแถมกัน นี่ครับเทรลเลอร์ครับ ตัวนี้นะเป็นเทรลเลอร์นะครับงานสี นะครับ พ่นแบบ powder coat อบแห้งอย่างดีนะครับ ก็มี winch หน้านะ มี winch หน้านะครับ มี copper นะครับ เป็นแหนบนะครับ แล้วก็ไม้หน้าสี่นะ เป็นไม้เต็งหน้าสี่นะครับ ไม้หน้าสี่นะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนไม่ต้องห่วง นี่ให้ดูนี่ครับ แล้วก็เทรลเลอร์ของผมที่บอกว่าไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครยังไงดูงานผม งานนะครับ เหมือนนอกเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ3 นิ้วนะข้างบน2 นิ้ว นะครับ ปกติจะเป็นนิ้วครึ่งนะ ปกติเทรลเลอร์ทั่วๆไปจะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ3 นิ้วกับนิ้วครึ่ง แต่นี้นะครับ2 นิ้วนะ2 นิ้วบวก3 นิ้วบอกเลยว่าแข็งแรงโคตรๆไม่มีการบิดตัวแน่นอนนะครับ ลากใช้ความเร็วได้นะเทรลเลอร์ผม ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็สกีไม้รองเรือนะครับ ไม้รองเรือนะ หุ้มพรมอย่างดีนะครับ เป็นไม้เต็งอย่างแข็งเลยนะครับ เป็นไม้เต็งอย่างแข็งเลยนะครับ อ่ะเราจัดโปรโมชั่นแถมไปเลยนะครับ แถมไปเลยครับลำนี้ ถูกมากๆ ถูกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถูกเพราะอะไรมันมีเทรลเลอร์ด้วย นะมันแถมเทรลเลอร์ด้วยนะครับ แถมเทรลเลอร์ด้วยนะครับ นี่แถมเทรลเลอร์ตัวนี้บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะเดี๋ยวผมขายให้ราคาแบบเร้าใจเลย เอาไป 155,000 155,000 แถมเทรลเลอร์ เป็นไง เฉพาะเรืออย่างเดียวนะครับ ราคานี้ก็ถูกมากๆแล้ว นะเฉพาะเรืออย่างเดียวราคานี้ก็ถูกมากๆแล้ว แต่นี่แถมเทรลเลอร์ด้วย นะครับ แถมบริการหลังการขายอีกนะครับ แถม ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนหัวเทียนให้นะครับ เช็คเปลี่ยนซีลยางให้นะครับ ทุกจุด นะ แถมด้วย ลูกปืน ปั๊มใบพัด ถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้เนี่ยผมไม่เปลี่ยนให้ก็ได้นะ พี่เอาไปขับอีกสัก3 เดือน ยังไม่พังเลย แต่ผมไม่ได้ผมต้องเปลี่ยน <laughs> นะผมต้องเปลี่ยนให้นะเพราะว่ามีเสียงยิกนิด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 หน่อยหน่อยเนี่ยพารำคาญใจไม่ได้ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ เนี่ยมูลค่าของที่ผมเปลี่ยนให้นะครับ ที่เปลี่ยนให้ service ให้เนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ เกินหมื่นแน่นอนครับ แถมกับเทรลเลอร์อีกหนึ่งตัวเทรลเลอร์มาตรฐานนะ แข็งแรงทนทาน มีแป้นรับไฟลืมบอกเทรลเลอร์ตัวนี้มีแป้นรับไฟให้อย่าไปต่อไฟทีหลังต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์ แบบมาตรฐานนะครับ มาตรฐานเลยมาตรฐานเลย ทนทานแข็งแรงคอยาวด้วยไหมนี่ คอยาวเป็นไง คอยาวเวลาจะลากจะถอยจะอะไรเนี่ยมันง่ายนะครับ ตีวงง่ายอะไรง่ายนะอ่ะก็ขอฝากลำนี้ด้วยนะครับ GTS นะครับ 155 1,500 cc นะครับ ราคา 155,000 แถมเทรลเลอร์พร้อมบริการหลังการขายนะครับนี่แล้วก็อย่าลืมนะ ที่ร้านผมนะครับ ไม่ได้ขายเรืออย่างเดียว มี รับซ่อมนะครับ รับ modify ครับรวมถึงเทรลเลอร์นี่เทรลเลอร์นี่เทรลเลอร์เทรลเลอร์ galvanize อันนี้คือเทรลเลอร์ชุดจัดเต็ม มีบังโคลนมีไฟ นะครับมีบังโคลนมีไฟมีล้อหน้าอันนี้คือตัวท็อปเลยเทรลเลอร์ตัวท็อปเลยนะครับแข็งแรงทนทานนะบังโคลนขึ้นไปเหยียบขยมขยมได้เลยนะครับแข็งแรงมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะอย่าใครอยากได้แบบไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแล้วก็ยังมีเรืออีกหลายลำนะยังมีเรืออีกหลายลำที่ยังทำไม่เสร็จนะครับรวมถึง มีฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับก็เหมือนเดิมเราก็มีบริการหลังการขายนะครับมีเรือมีปัญหาอะไรเราก็มาปรึกษาได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็มีช่างใหญ่ของผมอยู่นะตอนนี้กำลังทำเรือแข่งอยู่นะครับจะแข่งอยู่แล้ว ยังเจียกันงองเงี้ยงงเงี้ยอยู่เลยนะครับยังกองกันเป็นชิ้นๆอยู่เลยนะ นี่นะผมก็มีช่างนะครับไว้คอยบริการเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่อง service นะไม่ต้องกลัวเรื่อง service นะครับที่อื่นอาจจะไม่มีช่างแต่ที่นี่เรามีช่างไว้คอยบริการและก็บอกได้เลยว่าช่างผมเนี่ยประสบการณ์แน่นปึกนะครับทำเรือผ่านมือผู้ชายคนนี้เนี่ยมากว่าพันลำแน่นอนนะมาทำเรือเนี่ยกว่าพันลำแน่นอนผ่านมือไปเพราะฉะนั้นประสบการณ์แน่นนะไว้ใจได้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยเขาหน่อยดีกว่าครับ นะครับนี่คือมิสเตอร์ หลีตงเฮงครับ มิสเตอร์หลีตงเฮงนี่ก็เป็นชาวจีนนะเป็นไงครับพี่หลีตงเฮงจะเสร็จไหมครับเนี่ยโอ้โห งอมเลย นี่กำลังทำเรือแข่งครับนี่มิสเตอร์หลีตงเฮงก็เป็นช่างใหญ่ของที่นี่นะครับมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่หลีได้เลยนะครับ ก็ขอฝากลำนี้ไว้ด้วยนะครับGTS 155 นะครับราคา 155,000 แถมเทรลเลอร์ตัวนี้นี่แถมเทรลเลอร์ตัวนี้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ